สวัสดีจ้าสบายดีเอฟ
นี่อันนี้ต้นอย่างนี้เท่าโยอันเป็นใบใบหักๆบ่น่านี่น้อยๆนะอันนั้นต้นน้ำมันติ
ซี อันนี้แหละต้นบ่อันนั้นน่ะ ต้นอยากแม่นบ่ต้นแปลก
ต้นน้ำมันนั่นแหละนะ
บ่นะอันต้นน้อยๆนี่ล่ะวะต้นแปลกเอาบ่จัก
บ่แม่นต้นแปลกบ่แม่นจังซี่นะ
เออต้นหยังวะเขามักปลูกมันงามน่ะเนาะ
เออบ่แม่นต้นแปลก
เอ้สถานที่เขา
งามเนาะ
คล้ายๆคือเดียวกับเขื่อนอ่าคล้ายๆคือเดียวกับอ่าหนองหานเลย อันหนองหานก็มีอันบ่อนให้นั่งพัก
มีศาลาจังซี่วะ
ศาลานั่งพัก เออเย็นปอเอางัวเอาควายมาปล่อยชุสิคัก มันกินหญ้า
หญ้า
ควายมาปล่อยบ่
<laughs>
หญ้า
หญ้า
มันกินมันคือมันคือสิตุยสิทีเนาะ
สะออนหญ้าเออมันกินมันน่าจะตุ้ย เอางัวเอาแบะมาปล่อย
ที่เทิร์นมันมีหมองนั่งเลย
บ่เออบ่มีวังนั่งลิ้นแต่ว่านั่งนั่งมันจะคล้ายคือแต่มันก็
อ๋อนั่งมันที่เดียว
แม่แต่ว่ามันก็ในน้ำมันก็มีหากอย่างหากไม่หลายๆชุดชุดหลักอยู่เลย
แถวเลย
เจอ
บ่อนที่เราไปนะ
เทินพุ่นแน่เทิน
วิวงามขนาดเลย เอฟ ซี
ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ ของจังหวัดสกลนคร ก่อนแล้วกันนะครับ
วิวงามลมพัดเย็นขนาด โอ้ท้องฟ้าแจ่มใส มีป้ายบอกไปทางนี้จะจะมีห้องน้ำสำหรับคนพิการ คนว่าโอ้ใบอันต้นอันนี้เขากินได้ได้นะอยู่เห็นเขาเจ้ากิน ถ่ายรูปทางนั้น อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ โอ้เขาเจ้าจะฝังสายไฟ หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน เหตุด่วนเหตุร้าย แพทย์ฉุกเฉิน แจ้งรถหาย สภ.ภูพาน เออ ที่อำ อ่า
ไฟส่องสว่าง
อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร โล รอพอ พระอาจารย์ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเขื่อนน้ำพุง นี่คือเบอร์ติดต่อ
ต้นแป้ง
หน่วยงานราชการ หน่วยงานที่แบบมีความฉุกเฉินเนาะ โทรเบอร์นี้เพิ่นก็เอามาไว้ สถานที่ท่องเที่ยวจะมีจุดสำคัญ โอ้ ทางนั้นก็เป็นหมู่บ้านอีกเดะนั่น เป็นมีเรือนคน เป็นบ้านอีก
มาสร้างเขาไปไกลเลย
อู้เราแนมเห็นนั่นน่าจะเป็น
บ่เลยเอามาแต่พุ่นเลย
มันดีดีเลย
เห็น
เราแนมเห็นน่าจะเป็นตัวแพะตัวแบ้ตัวหยังเนาะ
แบ่บ่ค่อยมีดอกมีแต่ควายงัว
ควายงัวเนาะ
งูควายคือตัวน้อยๆเนาะ
อู้ ลงไปกินน้ำ
ตอนนี้มันดี มันอยู่มันเปลี่ยน
อือ เพิ่น อั่น เขาเจ้า อั่น ให้หาปลาหาหยังบ่พี่ ชาวบ้านเขาก็หาเนาะ
ครับ
เออ น้ำนี่บ่มีแห้งเลย
น่าจะมี
ภู ภู ภูเขาเจ้าคักอีหลี บ่มี บ่มีหิน
ภูมาภูบ่มีเลยภูเฮ็ดแต่ต้นไม้ใบหญ้าภูนะ
เออ บ่มีหินคือบ้านเรา บ้านเราเพิ่นมีหิน ภูบ้านเรา
นี่ยามเรามาเที่ยวแม่นบ่จุดฉุกเฉินแม่นบ่
อืม เราจะโทรหาเบอร์นี้
สิมีหมายเลขจ้อยไว้ถ้าเราเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายให้โทรไปใดหาแพทย์หาหมอ แจ้งรถหาย แจ้งสถานีตำรวจ โรงพยาบาล หรือว่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็สิมีเบอร์ไว้ให้เราเกิดเรามาแล้วเรามีปัญหา
งานเราลงให้จังเนาะ
แม่น
เขาก็โทรเนาะ
กลางคืนก็มีไฟแจ้งสว่างให้เรา
คักแท้
เราจะเราจะไปซอง
ประมาณสามสี่
ต้นอันนี้ดอกอันนี้ง่าอันนี้เขาว่าเขากินได้เด้อยอดอันนี้นะ
เรื่องทางนี้
บ่รู้ เขา เขากินได้เด้ยอดนี่
ต้นซำสานี่นะ
บ่แม่น เอ๊ะ ต้นฉำฉาบ่
เออ
แม่นแหละ
เขาว่าว่ามัน มัน เขาว่ากินได้ว่ะ
แม่นบ่ต้นหยัง
ตัวซ้ำชาตินะนะ
โอ๊ย บ่แม่นล่ะวะ
แม่นะคืออยู่บ้านเฮาหั่นเด้
โอ้ เขาเอิ้นว่าผักอีหุ่มสอง
นี่เด้
เขาว่าเขากินได้
ไม่เคยกินก็คือบ่เคยกินเลย
จักละเห็น อั่น นางน่ะเลาช่องดัง เลาเป็น YouTube อยู่สวรรค์เลาก็ดังนะ
ถ้าเขื่อนน้ำพุงละบ่
เรากินบ่
แล้วคนติดตามเลาสองแสนกว่า
อ้าว
เห็นเลาไปตัดเอาอันนี้มานึ่งกิน
อ้าว
ข้อยยังงง อ้าว เฮ็ดบ้านข้อยแล้วกินบ่ได้
ไปถามเราหรือไปหาเราว่าเราเอาต้นนี้แท้บ่
เนาะ
อยากซิมหั้นนะคันว่าซั้นแล้วสิเบิดบ่มีฮอดต้นแล้วนี่บัดนี้บ่เหลือบัดนี้
ต้นหยังอันนี้ต้น ต้นสนเด้เนาะ
<laughs> กินได้แล้วนี่
บ่พี่เอกต้นสนบ่นี่
แม่นต้นสน
ป้อ ใหญ่สูง
ต้นที่มันเป็นพุ่มๆที่เขาเจ้ามาเฮ็ดคริสต์มาสอิหยังนะประดับไฟคริสต์มาส
เออ
สี่พัน
ทีแรกว่าคิดว่าต้นไม้แปลกซะแล้วไปเบิ่งใบแล้วมันละบ่แม่น
เงินไม้เปะมันจะเป็นใบแบบอ่า
สิเป็น
อันนั้น เกล็ด ๆ ๆ ๆ เนาะ มันเป็นคล้ายคือ
ว่าใบใบมันสิเป็นคือหลอดนี่เป็นเป็น
แม่นรอด
เออ
คือเส้น
ว่ามัน
รอด
คือผมนี่คือ
ยาวบัด
ๆเออรอด
ผมนี่
เฮาแนมไปสิมันคล้ายคือ
เป็นคือผมเฮานี่
เออ
มันมา
นะ
แม่น
จับเบิ่งแล้วมันบ่แม่น
ไม่ใช่หนึ่งก่อนนะไม่ใช่คือแม่กันอกเลยก็คือ
ใบมันน่ะ
เส้นทาง
แม่ละเลิก
เธอเป็นฉันเธอไม่มีฉันไม่มี
อันนั้นก็เป็นร้านอาหารเนาะ
พูนห้องน้ำบริการให้ใช้บริการ
ตังค์
ฟรีฟรีหมด
ลักษณะมันก็เป็นจังซั่นแหละ
ฟรีฟรี
ไปห้องน้ำ
ไปพูนห้องน้ำอยู่
ฉันไม่ได้ปวด
อ้าว มันฟรี
ฟรี
พี่จะได้ฉันก็ไม่ปวด
เอามาใส่ให้คุ้มไง
<laughs> ไป ๆ ๆ
ยกเว้นของกินแบบว่าเออเอาจ่ายเงิน
<laughs> บ้านเราน่ะ สองพัน ห้าพันได้บ้านเราน่ะ
ห้าพันนะจ๊ะ
อะไรตกเธอ
เออกาบเดียว
คิดว่าเหรียญ
ไม่ฉันไม่มีเหรียญ
หมดแล้ว
หมดตูดแล้วแต่
<laughs> ฝากชีวิตไว้ที่ใคร
หมดตั้งแต่ข้ามแต่จำบัตรมานะ
ตาอยากหัวเนาะชีวิตไทเรานี่ ส่ำกับตลก
โอ้ตลกอีก
<laughs>
เออหัวมันคือมันจะเป็นดังมัน
ให้บาดีไปส่ง
อีกบัตร
ให้บาดีไปส่งที่ร้านเลิกกันคลิปอยู่นะโอ้ย
โอ้แต่ก็มุกบรรลุบรรลังจูจูให้ตัวดามีสัญญาณ
ที่ ป้า เขาเจ้าตัดหญ้าสวยงามขนาดเขาทำสวน อนามัยสวน ต้นไม้ก็จงหลายสิบปีแล้วจั่งใหญ่ส่ำนี้ เออเป็นสิบปี
ชวนสาธารณะ
อืม
แล้วก็ห้องน้ำสาธารณะเข้าฟรี
มาใช่
โอ้ คักขนาดเลย ที่จอดรถกว้างขวาง คักคักคัก
ไปที่ใดเฮานี่ไปส่งน้ำบ่
ห้องน้ำ
ปวด
ก็สิเข้า เอื้อยสิเข้า
มันอยู่ที่เขาเหรอ
เออ ก็ โอ้ ร่มไม้ขนาดเลย
พูนมองนั่งเล่นก็มีอยู่กัน
โอ้
ร่มเย็น
น่าจะเย็นดี
โฮเทล แปลว่าห้องน้ำ แม่นหรือบ่ก็บ่รู้เนาะอ่านไป
โอ้อยากเองกล้วยเปาะจะเปาะคือจุดแมทนี่นะ
เดาไป ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย
แบบบ่เคยเห็นเนาะ
โอ้ยำเคยเฮอปอวิ่งเน่าวิ่งอยากกระซ้ำ
ก็จะแบ่งแยกกัน
ภาษาหมู่อ้ายเปิดตู้กับแม่อีกนักอีกเห็นตกกับแม่
โอ้ แมทแล้วให้มันไปเฮอ
เออ
อันนั้นบ่อนนั่งลิ้นแม่นบ่
แม่นหม่องเขาเจ้าเด็กน้อยเล่นออกกำลังกาย
เออตูดไปตูดมาเนาะ คักแท้ เออ สุดยอดเลย ต้นนี่นะตั้งใหญ่ระดับสิบซาวปีพู้นเลยนี่ ต้นอันนี้จั่งใหญ่ส่ำนี้ได้ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ
ก็คุณยุ่งเห็นเลยเนาะ
พา เอฟ ซี มาย่างเลาะสถานที่ อ่า อยู่ที่เขื่อนน้ำพุงเนาะ
พอเนี่ย
จังหวัดสกลนคร
ไปกู
บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์
ดู
กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้สาวยูเด้อ